นี้ช่อง Ricky Fox Channel จะมานำเสนอวิธีการซื้อและการขาย Cryptocurrency เราก็ไปที่หน้า Bitazza แล้วก็เข้าคำว่า Market ก็จะมีเหรียญให้เราเลือก ก็จะมีเหรียญเยอะเลย เราก็เลือกดู ส่วนเหรียญก็เขาก็จะคัดมาให้เราระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือหน้าเหรียญสะสมของเหรียญของ Bitazza เขามีทั้งหมด 6 ขั้นเลเวล และมีสิทธิประโยชน์มากมาย ยิ่งเราเทรดมากหรือว่าเราซื้อขายหรือโอนเหรียญก็จะได้รับเหรียญนะคะ เป็นโทเค็น BTZ หรือว่าเราจะจ่ายค่าธรรมเนียมการเทรดเป็นเหรียญ BTZ ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่จ่ายก็สามารถสะสมไว้เพิ่มเลเวล ถ้าเราสะสมเหรียญโทเค็น BTZ มากๆ เราก็อาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ มี 6 ระดับ สิ่งที่ได้รับคือธรรมเนียมการเทรดเหรียญ การแบ่งเปอร์เซ็นต์ การชวนเพื่อน แล้วก็มีโบรกเกอร์ส่วนตัว แล้วก็รางวัลได้รับโทเค็นภายใน 72 ชั่วโมง วันนี้ก็เราจะมาแสดงการเทรดใน Bitazza นี้เราก็จะมาเทรด XLM หรือ Stellar Lumen ราคา เราก็สังเกตดูจากกราฟนะเวลาเราซื้อ ว่ากราฟมันจะขึ้นหรือลง อย่าไปแบบรีบซื้อตอนที่มันแทงขึ้นไปทางสูงนะคะ ก็ไปเช็คในราคาตลาดกลางก่อน ไม่ว่าจะเป็น Binance เว็บ CoinMarketCap แล้วก็เว็บไทยทั้งหมด เราก็เช็คดูว่าราคาไปทางไหน แล้วอย่าแบบดูแอปเดียวแล้วเราก็ซื้อนะคะ มันก็จะเสี่ยงเกินไปขออธิบายอย่างนี้นะคะ อย่างใน Bitazza เนี่ย มันเป็นราคาใน Exchange เนี่ยเขาก็จะเป็นราคาตลาดอ้างอิงกับตลาดเลย แต่ถ้าเป็นบล็อกเชนเช่น Satang Bitkub อะไรเงี้ยเขาจะเป็นเทรดกันในบล็อกเชนนะคะ และในบล็อกเชนเวลาเทรดกันราคามันอาจจะขึ้น แต่ว่าแค่ในบล็อกเชนนั้น แต่ว่าราคาตลาดโลกเขายังไม่ขึ้น สมมุติเราซื้อใน Exchange นี้ราคามันสูง แต่ราคาตลาดยังไม่ขึ้น เท่ากับว่าเราซื้อเหรียญนั้นในราคาที่สูง แล้วเวลาเหรียญมันลงราคาลงมาเราอาจจะติดดอยได้นะคะ ต้องเช็คดีๆ นี่ก็คือเทคนิคหนึ่งที่ผู้เทรดทุกคนควรทราบ แล้วก็กดที่ buy นะคะ ทีนี้เราก็เลือกเหรียญ ใน Bitazza ก็จะมี 3 แบบให้เราเลือก คือ Market คือราคาตลาด 2 ก็คือ Limit ก็คือราคาเราใส่เองนะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ แล้วก็อันดับ 3 คือราคา Stop มี 2 แบบค่ะ คือซื้อและขาย มันจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เวลาซื้อคือ สมมติราคาตลาดเท่านี้ แต่ว่าเราไม่ต้องการราคาที่ตลาดวิ่งอยู่ เราก็ใส่เข้าไปอีกราคาหนึ่ง เมื่อราคามันไปถึงมันก็จะไปจับกับราคาที่เราตั้ง stop ไว้ แต่ว่าราคามันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จนกว่าเราจะมา cancel ส่วนราคาขายนั้นก็คือ ในทางกลับกันก็คือ มันเวลาเราตั้งขายสมมติราคาตลาด 10 บาท แต่ว่าเราอยากขายที่ราคา 12 บาท ราคานี้ก็จะ run ไปจนกว่า เราจะกดยกเลิกคำสั่ง หรือมีการ match เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นการซื้อขายแบบ limit นะคะ ด้านบนคือจำนวนเหรียญ อันนี้ limit price คือราคาที่เราตั้งไว้ แล้วก็จะมีราคาตลาดอ้างอิงให้เราดู แล้วก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมด แล้วก็จำนวนเหรียญที่ได้รับ แล้วก็มีค่า fee ด้วยนะคะ ต้องคอยดูสังเกตว่าค่าธรรมเนียมเขาหักจะเป็นเหรียญอะไร บางครั้งก็จะหักเป็นจำนวนเงิน บางทีก็หักเป็นจำนวนเหรียญถ้าเราไม่มีจำนวนเงินให้เขาหัก เมื่อมีการส่งคำสั่งก็จะขึ้นแบบหน้าแบบนี้นะคะ ถ้าเราตกลงราคาแล้วก็กด confirm เลยค่ะ นี้ก็จะมีราคาวิ่งในตลาดให้เราดูด้วยบรรทัดที่2อะค่ะ นี้เราส่งคำสั่งแบบ Market สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ การเทรดเหรียญ Cryptocurrency นั้นจะเป็นการเทรดแบบ 24 ชั่วโมงไม่มีวันพักเลยนะคะ 365 วัน ส่งคำสั่งเสร็จก็จะมาดูหน้าเหรียญเลยนะคะ ในกระเป๋าเรา ตรงคำว่า wallet เพียงง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถซื้อขายคริปโตได้ และนำไปประยุกต์ใช้ในแอปอื่นๆได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เขียนเข้ามาในคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่ง เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เรานำมาแบ่งปันกันค่ะ